ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter TikTok Instagram และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมนี่เป็นคนชราแล้วนะ แล้วก็ผ่านศึกสงครามทางการเมืองที่มีชัยชนะมา ตลอด จึงพยายามที่จะเอาเรื่องราวที่ผมชนะมาเนี่ยเล่าให้ลูกหลานฟัง เป็นเรื่องคุณูปการที่จำเป็นจะต้องฟังให้ได้นะ เพราะถ้าไม่ฟังก็เละเทะครับท่านที่เคารพเอาง่ายๆนี่ตั้งแต่สมัยพันตำรวจตรีอนันต์เสนาขันธ์ ผมก็อยู่เป็นรุ่นน้องท่านขบวนการชนวน พันตำรวจตรีอนันต์เสนาขันธ์เป็นตำรวจที่ต้องการไล่ทหารออกจากกรมตำรวจ เพื่อไม่ให้เป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาติ เรื่องใหญ่มากครับท่านที่เคารพท่านต้องยอมเสียตำแหน่งพันตำรวจตรีออกมา เพราะว่าในอดีตนี่พลตำรวจ เอกเผ่าศรีอานนท์ท่านผู้ฟังรู้ไหมเขามาพันเอกนะ มาครอบงำ กรมตำรวจเขาเป็นทหาร แล้วก็มีอีกหลายคนครับเป็นทหารทั้งนั้นแหละมาเหยียบกระบาลตำรวจไว้ พันตำรวจตรีอนันต์ลูกคุณสวัยเสนาขันธ์คนไผ่สลีจังหวัดนครสวรรค์ผมก็รู้จักถึงพ่อเขานะ พูดคุยกันถูกคอท่านก็ยอมตายเพื่อที่จะสู้ให้ทหารออกไปจากปทุมวัน เขตตำรวจห้ามทหารเข้า ในที่สุดก็เกิดกระแสขึ้นมาว่าไอ้ตำรวจทั้งหลายก็เกิดความคิดก็ใช่สิ พลตำรวจเอกประเสริฐรุจิรวงศ์หรือพลตำรวจเอกอะไรต่ออะไรที่เข้ามาตอนหลังก็ได้คุณูปการ จากแนวคิดดังกล่าว ต่อจากนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ ก็ยังไม่มีทหารเข้าไปกล้ำกลาย แต่มหาดไทยผมที่ครับ ไม่มีนักสู้เหลืออยู่เลยในวันนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นพวกคลาเลียทั้งนั้นแล้วก็หาเงินหาส่วยส่งทหารที่เป็นเจ้านายสูงสุด เห็นไหมครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพตั้งแต่รุ่น 14 ตุลาคม 2516 พวกผมนี่ต่อต้านจอมพลประภาสจารุเสถียรนะ จอมพลประภาสจารุเสถียรนี่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งฆ่านักศึกษา 2,000 ศพในวันที่ 8 ตุลาคมเป็นมติที่ประชุมเปิดเผยกันเลยเพื่อต้องการกำราบไม่ให้กระบวนการนิสิตนักศึกษามาล้มรัฐบาลทหารกบฏชาติโทษประหารชีวิตจอมพลถนอมกิติขจรเพื่อที่จะสืบสานเจตนารมณ์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ที่ต้องการให้ทหารครองชาติครองเมืองประวัติศาสตร์เหล่านี้ครับท่านที่เคารพเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่ว่าผมก็น้อยอกน้อยใจที่นักการเมืองรุ่นหลังเนี่ยตั้งแต่ปี 2538 เป็นต้นมาเนี่ย หลังจากที่ชัยชนะครั้งสุดท้ายของประชาชนในเหตุการณ์พฤษภาคม 2535 เรืออากาศตรีฉลาดวรฉัตรผมก็ต้องขอวันทาชมเชยท่านนะ ต่อสู้จนชีวิตแทบจะวายปราณแล้วครับแล้วก็เอาชนะร่วมกับพลังประชาชนขบวนการ ม็อบมือถือคนชนชั้นกลางและประชาชนที่รักความเป็นธรรมทั่วประเทศขับไล่พลเอกสุจินดาคราประยูรให้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นนายทหารที่ตระบัดสัตย์พูดแล้วคืนคำ ไม่ควรจะเป็นนายทหารที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ พลตรีจำลองศรีเมืองเองตอนนั้นก็เกิดแหมเป็นคนฟ้าสีทองผ่องอำไพขึ้นมาว่า คนพูดโกหกไม่ทำบาปไม่มีเพราะฉะนั้นต้องให้พลเอกสุจินดาคราประยูร ในที่สุดประชาชนก็สู้กันแล้วก็ถูกฆ่าตายรุนแรงมากครับกลางถนนราชดำเนินสะพานผ่านฟ้าลีลาศก็มีพันโทประยุทธ์จันทร์โอชา คนเหล่านี้ครับไปฆ่าประชาชนตายเป็นร้อยศพทีเดียวครับทันทีก็บาดเจ็บ 4,000 กว่าคน คุณอดุลเขียวบริบูรณ์นี่ก็จำได้ ผมก็เศร้าโศกเสียใจว่าหลังจากที่สู้กันจนเป็น ถนนราชดำเนินนองเลือด องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านก็ ทรงห่วงใยประสบการณ์กรของพระองค์ว่าจะทำยังไงดีให้ศึกสงครามนี้มันสงบได้ เพราะดูท่าแล้วมันไม่มีทางแล้วเผากันหมดเลยครับกรมสรรพากร กรมประชาสัมพันธ์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรถรานี่พินาศหมดแล้วครับมีแต่ซากปรักหักพัง สุดท้ายก็มีการ ทดสอบมีการหย่าศึกกันหลายฝ่ายก็เห็นว่าถ้าปล่อยไปก็ลุกเป็นไฟทั่วราชอาณาจักรในที่สุดวันที่ 24 พฤษภาคม 2535 พลเอกสุจินดาคราประยูรก็ได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็น 45 วันครับ กองกำลังทหารหนุนเนื่อง 42 กองพันกว่า ทั้งพี่ทั้งน้อง ในที่สุดก็สู้พลังประชาชนไม่ได้ อันนั้นเป็นประวัติศาสตร์แต่ประวัติศาสตร์นี้ต้องจำไว้นะครับไม่ตายไม่มีทางชนะหรอกประชาชนเพราะฉะนั้นการสู้ด้วยบัตรพลีนี่มันเป็นทฤษฎีปกติของการให้ได้มาซึ่ง เสมอภาคเสรีภาพและประชาธิปไตยไอ้พวกนักทฤษฎีมันโกหกทั้งนั้นแหละมัวไปยื่นหนังสือนี่มันกระจอกมันไม่มีทาง ต้องบุกรุกราฆ่าฟันกันแล้วยอมตายกันไปใครโชคร้ายก็ตายใครโชคไม่ร้ายก็มานั่งพูดแบบผมได้ ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกแต่ของอย่างนี้มันก็อยู่ที่ชีวิตของแต่ละคนย่อมเสี่ยงกันทุกคนก็ถือว่าเป็นวีรชนหมด ในชวนหลีกภัยรับอานิสงส์ของความตายที่ประชาชนบัตรพลีหนึ่งนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญ 4-5 บรรทัดแก้ยากแก้เย็นครับถ้าไม่ตายไม่มีทางแก้ได้หรอกแก้สำเร็จ รัฐธรรมนูญ บอกว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนายชวนยิ้มเลยครับอมยิ้มเลย สอง ประธานสภาผู้แทนราษฎรคือประธานรัฐสภาเมื่อก่อนนี่ประธานวุฒิสภาคือประธานรัฐสภา มาจากการแต่งตั้งเห็นไหมครับท่านที่เคารพผมแค่ชี้แจงเรื่องสองเรื่องเท่านั้นแหละแต่หลังจากปี 2538 เป็นต้นมา ขบวนการอำนาจราชการเขาก็ประสงค์จะเอาคืนประชาชนก็ไม่ยอมก็สู้กันอีกครับท่านที่เคารพ ผมเองก็เป็นปลัดแรมโบ้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องยุบการปกครองส่วนภูมิภาค เพราะว่าการปกครองมาเฟียที่สุดข้าหลวงต่างพระองค์ชื่อกระทรวงมหาดไทยผมไม่ได้ทรยศต่อกระทรวงหรอกแต่ผมเห็นว่าบ้านเมืองมันเจริญก้าวหน้าการปกครองท้องถิ่นเริ่มจะทำให้ประชาชนเห็นว่าปัญหาต่างๆในแต่ละพื้นที่จะเป็นการรวมศูนย์แบบสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไม่ได้แล้ว ก็ต้องมีการเลือกตั้งผู้ว่าการจังหวัดมีการเลือกตั้งท้องถิ่นกันแล้วนี่ก็ทำได้ดีผมเองเป็นเลขานุการ ท้องถิ่นไทยนะในฐานะปลัดสุขาภิบาลที่ประธานมาจากการแล้วมันก็เป็นไปได้ดีอยากของบประมาณทำอะไรขอฟุตบอล100 ลูก1,000 ลูกขอทำโน่นทำนี่ภายในชั่วโมงเดียวก็เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องมารอกระทรวงมหาดไทยอนุมัติแบบเก่า มันก็ดีนี่นาบำบัดทุกข์บำรุงสุขในความเป็นจริงจึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระองค์ท่านก็ทรงเล็งเห็นการไกลจึงจะได้มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ไม่ให้มีปลัดตำบลเป็นนายอำเภอกระจายลงมา ก็ดีอะครับไม่ดีตรงที่ว่า เขาเรียกว่าช้างเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองหลังๆก็ข้าราชการเริ่มเห็นโอกาส ใช้คำว่าข้าหลวงต่างพระองค์ ว่างๆก็ใช้พระราชอำนาจขององค์พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชโองการมารพระบัณฑูรสุรสิงหนาถไปแอบอ้างตัดคอประชาชนเนี่ย อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ ในที่สุดปรากฏว่าผมเองก็กลายเป็นกบฏคลองหลอด และในที่สุดผมเองก็เป็นนักสู้ไม่ลาออกหรอกไม่ลาสิกขาบทแล้วถ้าเป็นพระเพราะว่าพระพิมลธรรมคือไอดอลของผม ผู้คนไม่รู้ว่าในวงการศาสนาในวงราชการมหาดไทยในวงหมอเนี่ย มันเถียงเจ้านายไม่ได้และเก่งไม่ได้มันฆ่าทิ้งหมดต้องประจบสอพลอคลาเลียจึงจะเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นพระพิมลธรรมนี่ท่านเป็นพระที่มีความรู้แตกฉานด้านพุทธศาสนา ทำให้ สังฆมนตรีหรือว่าวงการขมิ้นเนี่ยเขาเรียกวงการนกขมิ้นเนี่ยอิจฉาริษยากัน ท่านก็ถูกใส่ร้ายป้ายสีและถูกใช้วิชามารแค่เอาเสื้อคลุมไปดูเหมืองแม่เมาะก็ถือว่าปาราชิกพ้นจากพระแล้วท่านก็สู้ถูกจับถูกใส่ชุดขาวเข้าไปอยู่ในคุกในตาราง สุดท้าย สู้มันก็ชนะ ท่านก็ได้กลับมาเป็นสมเด็จพระสังฆราชแห่งชาติไทยขึ้นมาได้ถือว่าเป็น องค์ ด้านศาสนาจักรเห็นไหมครับสิ่งเหล่านี้เด็กรุ่นหลังรู้กันที่ไหนเรา ทีนี้ระยะหลังนี่มันร้ายแรงมาอีกเมื่อนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีถูกปลัดกระทรวงมหาดไทยถูกอธิบดีกรมการปกครองผู้ว่า ตบกระบาลนายชวนหลีกภัยคือพรรคประชาธิปัตย์พวกนี้มันไม่ใช่ ประชาธิปไตยนิยมหรอกผมดูถูกได้เลยมันเป็นพวกสมบูรณาญาสิทธิราชนิยมตั้งแต่สมัยนายควงอภัยวงศ์แล้วถูกหลอกใช้ให้มาร่วมกันปฏิวัติรัฐประหารในปี 2490 แล้วก็ปอดแหกขี้ขลาดข้าราชการ เหมือนทุกวันนี้เห็นไหมครับก็เริ่มแพรมๆออกมาแล้วบอกข้าราชการฝ่ายกฎหมายรัฐสภาเริ่มตีความมาตรา 151 รัฐธรรมนูญ ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นับหนึ่งในวันที่ 6 มิถุนายน 2562 เพราะฉะนั้นไปจนถึง 2507 นี่มันเจตนาไอ้พวกข้าราชการนั่นแหละชั่วร้าย ทีนี้ผมก็โมโหไอ้พวกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 500 คน สวะศูนย์คะแนน 250 คนมันจะนั่งเฉยกันทั้งที่มันคือพวกที่จะต้องกลั่นกรองกฎหมายออกกฎหมายมาบังคับให้ตุลาการอัยการพนักงานสอบสวนใช้ ไม่มีใครที่จะทรนงออกมาเลยแม้แต่หัวหน้าฝ่ายค้านก็เหมือนกันทำปอแปะปอแปะคุณสุทินคลังแสงเองว่าดาวเด่นที่ไหนได้ที่ทำยอแยยอแย พูดไม่ชัดอ่ะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีที่ไหนไม่มี รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 189 ทำไมไม่พูด มันไม่มีศาลรัฐธรรมนูญ จะเป็นศาลรัฐธรรมนูญได้ต้องมีพระราชบัญญัติจัดตั้งไอ้นายเรืองไกรเองนั่นแหละลิขิตวัฒนาก็เป็นการพูดเรื่องนี้ รวมทั้งคุณนุรักษ์มาพานิชก็เป็นพยานเอกสารชัดเจนไม่พูดกันนี่ไอ้พวกสบะศูนย์คะแนนไอ้พวกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บอกว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความมีที่ไหนล่ะศาลรัฐธรรมนูญ ไม่มีคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญสูงสุดมีแต่คำวินิจฉัยคำวินิจฉัยมันก็มีกันทั้งนั้นแหละคณะกรรมาธิการการปกครองที่ผมอยู่เป็นเลขานุการนักวิชาการ38คณะมันก็มีคำวินิจฉัยเยอะแยะ แต่สิ่งที่มีที่สุดก็คือว่าผมนี่เป็น ที่ปรึกษาประธานวุฒิสภากลั่นกรองกฎหมายประชาสัมพันธ์รับฟังความคิดเห็นเป็นกรรมการปฏิรูปการเมืองเป็นที่ปรึกษาประธานรัฐสภาไอ้สื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยมันควรจะเอาผมนี่แหละเป็นตัวการ ไปให้ความเห็นเพราะเป็นความเห็นที่มีโครงสร้างทางอำนาจหน้าที่ สนับสนุนอยู่มันไม่เอามันบอกว่านักกฎหมายสภาฝ่ายกฎหมายฝ่ายผีอะไรอะชื่ออะไรล่ะผอ.กองกฎหมายมันก็เป็นพวกกระจอกอะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้แทนปวงชนเองหลังจากเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเนี่ย มันก็เป็นลูกเศรษฐีเสียส่วนใหญ่ วันๆคิดแต่จะเป็นสส เป็นข้าราชการการเมืองชั่วคราวเท่านั้นแหละ มันไม่ได้มีอุดมการอุดมคติอะไรหรอกไอ้พวกนี้พอมันเป็นแล้วมันก็ได้เงินเดือนสูงมีอภิสิทธิ์ต่างๆโทรศัพท์เรียกปลัดกระทรวง อธิบดีมาฟังคำสั่งของตัวเองได้ สิ่งเหล่านี้เลยมันทำให้ รัฐสภาอันเป็นที่พึ่งที่พาของประชาชนก็เริ่มเสื่อมทรามลงตามลำดับในที่สุดมันก็ไม่สามารถที่จะนำสิ่งที่ดีๆ เป็นที่หวังของประชาชนได้เด็กเยาวชนก็ถูกใส่ร้ายใส่ความติดคุกติดตาราง แล้วก็ในที่สุดผมยังไม่เห็นหนทางชนะเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีเก่าแล้ว ก็พูดไว้นะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคณะคสช.เนี่ยเขาวาดหวังไว้ว่าเขาจะอยู่ ปกครองประเทศเพื่อรอฉลองพุทธศตวรรษ 2600 นะแล้วเขาตั้งใจจริงที่จะทำให้บังเกิดขึ้นจริงๆอันนี้คือความจริงที่ไม่มีทางปฏิเสธได้สวัสดีครับ